โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้เราก็จะมาเล่น Ro fruit กันอีกเช่นเคย แต่ว่าคลิปนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ไปเจอบั๊กหนึ่งมา ซึ่งเป็นบั๊กที่ผมไม่คิดว่ามันดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะ แต่มันก็ไม่รู้สินะครับ ก็เป็นบั๊กผมขอเรียกว่าเป็นบั๊ก quest ละกันนะครับนะส่วนแหล่ลิ้นพันส่วนวิธีการทำเนี่ยคือผมต้องเกริ่นเลยว่าตอนนี้เนี่ยตอนนี้ผมกำลังทำ quest เนี่ยแบบว่าอ่ะรับ quest ปุ๊บนะครับ แล้วก็พี่เปาเนี่ยก็ทักมาว่าเอ้ยโน่เปิดเซิร์ฟ Minecraft ให้หน่อย ผมก็เลยออกเกม Roblox เนี่ย แล้วก็ไปเปิดเซิร์ฟ Minecraft ให้พี่แกเล่นนะครับ แล้วก็เข้าเกมใหม่ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราเลยว่าถ้าเราเข้าเกมใหม่เกิดอะไรขึ้นนะครับนี่นะจะมา quest นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้เอาใหม่นะ รับไปนะ0/5นะครับ ออกเกมนะ เอ้ยเดี๋ยวผมผิด ออกเกมนะครับ รอดูนะครับทุกคน ผมก็ออกเกมนะครับ โอเค เข้าใหม่นะ อันนี้คือ real ๆนะ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ รอดูเลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพิ่งเจอเมื่อกี้เลยนะ มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆแล้วบั๊กนี้นะ อ่ะ เห็นไหมทุกคน 5/5 แล้ว คือเราไม่ทำไปเลยนะอ่ะ หลังจากที่ quest เนี่ยมัน 5/5 ใช่ไหมทุกคนนะ ให้ทุกคนมาตีครับ1ตัวนะ1ตัวที่เป็นตัว quest ของมันนะ1ตัวนะ แค่ตัวเดียวพอนะ ตัวเดียวพอนะครับ ตีไปนะ ทุกคนเนี่ยจบ quest แล้ว คือจาก quest เนี่ยทุกคนให้เราฆ่า5ตัวใช่ไหมแต่ว่าเราฆ่าแค่ตัวเดียวได้ quest นะทุกคน คือแบบ ฮะ <laughs> คือสามารถ bug quest ได้นะครับแบบฆ่าแค่ตัวเดียวพอนะเราก็ได้ quest แล้วนะครับอ่ะอีกรอบแล้วกันนะ ลองดูแล้วครับ เปิดกดผิด อ่ะ สักรอบนะ ก็ใครที่ เป็นเพื่อน dev ก็ฝากคลิปนี้ให้ dev แก้ด้วยละกันนะ เพราะว่ามันก็เป็น bug ที่ไม่รู้สิ มันมาดูโกงไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แค่จากตี5ตัว1ตัว มันก็น่าจะโกงอยู่นะ bug นี้นะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบว่าเข้าเกมช้าก็อาจจะเสียเวลามากนะ เพราะว่า ไม่รู้สิ ไปฟาร์มเองหรือว่าใช้ bug ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ว่าใช้ bug มันเร็วกว่านิดนึงนะ นิดนึงนิดแบบนิดนึงจริงๆอ่ะทุกคน นี่นะ ปั๊บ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  จากที่เราต้องตี5ตัวเราตีแค่ตัวเดียวพอนะครับ เป็นไง จบ quest แล้ว <laughs> ตีแค่ตัวเดียวนะครับนะ ก็เป็น bug ที่ปั่นดีเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวบางคนสงสัยนะคือ quest เนี่ยมัน bug เฉพาะเกาะนี้หรือเปล่าผมลองไปเกาะแรกละกันนะว่ามันจะ bug หรือเปล่านะเกาะแรกนะ ก็น่าจะเป็น bug ที่ไม่รู้อ่ะ ลองไปทำเองแล้วกันนะ ถ้า dev ยังไม่แก้นะ ก็ลองไปลองทำกันได้นะครับนะ <laughs> แต่เขายังไม่แก้นะ ถ้าแก้แล้วก็เสียใจด้วยนะครับ <laughs> โอเค อ่ะ ลองสัก quest ละกันนะ อันนี้ 5/5 นะครับ เดี๋ยวผมขอ save ก่อนนะ จุด save เดี๋ยวขอ save สักครู่นะครับ Save ปุ๊บ อ่ะ ลองออกเข้าเกมใหม่ดูนะ ว่ามันจะ bug หรือเปล่านะครับ เกาะนี้นะ ก็อย่างปั่นนะบอกเลย คือแบบถ้าใครแบบคอมแรงๆแรงๆแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงคือแบบ รับ quest เขาออกเข้า quest เขาออกคือน่าจะฟาร์มเวลไวนะคือเราไม่ได้ทำอะไรเลยแค่แบบไปตีแค่ตัวเดียวนะครับ นะ แต่มันก็นานหน่อยนะสำหรับผมแล้วก็คอมผมก็ไม่แรงขนาดนั้นนะครับก็ผมว่าผมไปฟาร์มเองดีกว่านะน่าจะไวกว่าเยอะเลยนะ แล้ว7/5นะครับมันเกิดด้วยซ้ำนะทุกคน อ่ะลองตีตัวละกันนะ เป็นไง จบ quest แล้ว easy นะครับโอ้โหมันโคตร easy เลยนะครับนะหลายคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะถ้า dev ยังไม่แก้ก็สามารถไปลองทำกันได้นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุกลูไอ้น้องรัก บัคโคตรดี